เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผมนนท์ครับพี่เดครับท่านผู้ชม อ่ะกลับมาอีกแล้วกับ พลอยแบง part ที่ 2 นะครับของ มือใหม่เกมมิ่งวันนี้เนี่ย ก็ โอ้โหนี่แหละเกมในตำนาน ยิงกันขนาดนี้ นี่มันยิ่งกว่า e-sport
เฮดช็อตสวิตไปอีกหนึ่งเก็บนามิไปสตาร์ลิกเอาครับดับเบิลคิวเก็บลิมิตี้ตีซัด
เฮ้ย ยิงรัวยิงเร็วโหบัตรทูไม่ต้องเติมหรอกไอ้เหี้ย ไม่ต้อง132เว้ยยิงก็ไม่ตายด้วย อมตะ เลือด1,000,000ระเบิดแรงยิ่งกว่าไอรอนแมน มึงยิงขนาดนี้ด่านพังหมดไอ้สัตว์ มันยิ่งเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่กูบอกว่าเดี๋ยวด่านพังมึงยิงไม่เกรงใจด่านเลยเนี่ยไอ้ โอ้โห สุดยอดเฮีย PB เฮ้ย เฮีย นี่คือ PB อ๋อ โคตรเก่งเลย PB เกมมิ่งเกียร์ โอ้โหมันว่ะตูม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 โว้ยมัน ไอ้เหี้ยโคตรมันเลยเว้ยนี่แหละ PB นี่แหละเกมในตำนาน กูบอกแล้วเนี่ยอย่าให้กูเล่น ตายเหมือนกันไอ้สัตว์ ผมมีบอกเฟซด้วยเว้ย เอาวะ มีบอกเฟซด้วยเฮีย โอ้ยโอ้โหสุดยอดเว้ย นี่ถ้ามึงเกิดไวกว่านี้นิดหนึ่งนะ ฮิตเลอร์ให้มึงเป็นแม่ทัพแล้วเนี่ย อ๋อ เยี่ยมไปเลย ออกดิเฮียอยู่ทำไมเนี่ย นี่แหละ PB เดี๋ยวหายห้อง นี่แหละ PB Gaming Gear e-sport ประเทศ
กับราก้อนไป
ผู้เล่นหน้าใหม่ช่างหัวแม่มัน อยากเจอโปก็เลือกของมันไม่อยากเจอโปต้อง e-sport เท่านั้น โอ้โห ไม่กอดคนเดียวยิงทั้งทีม นี่มันแชมป์ ยิ่งกว่าแชมป์โลก แชมป์โลกยังอาย โอ้โหยิงรัวยิงเร็วยิงแรง ปุ๊บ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 
ไม่เอียงเหล่คือตาที่มันเหล่
พอใจยังไอ้เหี้ย ยิงเข้าไปโอ้ยสนุกจังบอย โอ้ยสนุกเว้ย ห้องที่2ก็มีปอ โอเคต่อไปห้องที่3โคตรเท่ e-sport
All right, let's move out.
และเกมค้าง เฮ้ยนี่แหละ PB ปงปงปรุงปุงปุงปงปงปรุงปุงปุงปงปงปุงปุงปุงปงปงปรุงปุงปุงปงปงปุงปุงปงปงปุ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 ง ปุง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 
ได้หมดถ้าสดชื่น